เชื่อความยุติธรรมมีจริง ศาลมีคำพิพากษายกฟ้องแล้วสำหรับกรณีดิว อริสราเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเบลบุษยาตั้งภากร จนเป็นเหตุทำร้ายร่างกายกันบนเรือก่อนจะมีการดำเนินคดีฟ้องร้องกันโดยนายบรรยินตั้งภากรคุณพ่อของเบลได้ฟ้องร้องดิวในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้คดียืดเยื้อกันมานาน ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวดิว อริสราได้โพสต์ข้อความอัปเดตความคืบหน้าคดีดังกล่าวระบุว่าไม่มีความผิดจ้าพ้นมลทินจากการถูกกล่าวหาแล้ว จ้าดังนั้นตามที่โจทก์ฟ้องจึงไม่มีมูลความผิดฐานหมิ่นประมาทตามฟ้องศาลพิพากษายกฟ้องเรียบร้อยนะคะ ทนายสาครสิริชัยทนายความส่วนตัวของดิวได้เปิดเผยว่าพันตำรวจโทบรรยิน ตั้งภากรบิดาของเบลบุษยาตั้งภากรมอบอำนาจให้นางวราพรตั้งภากรฟ้องดิวต่อศาลจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในข้อหาหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก ซึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ดิวอริสรากับเบลนุสยามีกรณีพิพาทกันบนเรือสำราญในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยฟ้องระบุว่าดิวอริสราได้กล่าวถึง พ่อ ตทบรรยินบิดาของเบลบุษยาในทางที่ไม่เหมาะสม โดยคีคีดังกล่าวตัวดิวเองได้แต่งตั้งทนายสาครสิริชัยทนายความส่วนตัวเป็นทนายความเข้าต่อสู้คดีดังกล่าวและทนายสาครสิริชัยทนายส่วนตัวของดิวได้แจ้งว่าหลังจากต่อสู้คดีมาหลายเดือนเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลจังหวัดกำแพงเพชร ได้มีคำพิพากษายกฟ้องเป็นเหตุให้ดิวอริสราพ้นมลทินจากกรณีที่ถูกกล่าวหาและถูกยกฟ้องขอบคุณที่ความยุติธรรมมีอยู่จริง ขอบคุณพี่สาครที่เป็นธุระให้ดิวนะคะและฝากอีกคดีด้วยที่ยังค้างอยู่อันนี้ที่เราฟ้องเขายังไม่จบอยู่ในกระบวนการดิวยังคงเชื่อในความยุติธรรมของศาลและความถูกต้องรอฟังคำตัดสินคดีนั้นพร้อมกันนะคะเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอ ทนายสาครสิริชัย